ปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนธุรกิจเป็นอย่างมาก ธุรกิจก่อสร้างเองจึงได้มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาพัฒนากระบวนการก่อสร้างต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่ไม่หยุดนิ่ง อินทรีพร้อมอยู่ คือธุรกิจแฟรนไชส์ผลิตผนังคอนกรีตสำเร็จรูป และผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูป ที่พร้อมตอบโจทย์ทุกการพัฒนาและร่วมเติบโตเคียงข้างไปกับคุณ
ชื่อบีนะครับจักรพงศ์ตั้งพร้อมพันธ์จากบริษัท Auto Sales Center ครับคือปกติการก่อสร้างทั่วไปกว่าจะก่อเสร็จกว่าจะฉาบปูนก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งละส่วนถ้าของเรา precast เหรอครับใช้เวลา2 วันได้กำแพงทุกด้านของบ้านแล้ว ตอบโจทย์เรื่องเวลาได้ดีที่สุดก็ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งลดต้นทุนให้เรามากเท่านั้นคือเรื่องความแข็งแรงโครงสร้างเนี่ยเราเทคอนกรีตเป็นแผ่นการรับน้ำหนักมันถ่ายรับน้ำหนักที่กำแพงทั้งบ้านต่อให้แผ่นดินไหวฮะโอกาสจะพังนี้ไม่มีเลยพอเป็นแฟรนไชส์ปุ๊บเราปลดล็อกเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องการรับประกันได้เลยเราสบายใจเลยว่าอย่างน้อยมีคนอุ่นใจเพราะแบบเราแอปพรูฟจากเขา
การดำเนินการผลิตภายใต้อินทรีพร้อมอยู่ เรามีการควบคุมมาตรฐานในทุกขั้นตอนอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การออกแบบชิ้นส่วนผนังโดยผู้เชี่ยวชาญ การผลิตด้วยเทคโนโลยีร่วมสมัย รวมทั้งการติดตั้งชิ้นส่วนผนังด้วยความรวดเร็วและถูกต้องแม่นยำ
อินทรีเองเรามี organization ที่ชัดเจนนะครับ มีทีมงานที่ดูแลระบบแฟรนไชส์ของ Precast เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง know how นะครับ เรื่องของการที่เราเข้าไปควบคุม การันตีเรื่องคุณภาพให้นะครับเซตเรื่อง process การทำงาน ตั้งแต่ที่โรงงานไปติดตั้งที่หน้างาน ตรงจุดนี้แหละที่ทางทีมงานเนี่ยจะเข้าไปช่วยให้กับทางคู่ค้า หรือลูกค้าที่สนใจเนี่ยทำธุรกิจได้ เราไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางด้านวิศวกรรม เราไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านก่อสร้าง ก็สามารถที่จะทำอินทรีพร้อมอยู่นะครับแล้วดำเนินธุรกิจได้ เพราะเรามีทีมงานที่คอย support อยู่แล้ว
อินทรีพร้อมอยู่ มีระบบและการฝึกอบรม เพื่อสร้างความเข้าใจในการทำงานที่ถูกต้อง สร้างมาตรฐานการขนส่งที่ปลอดภัย เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถดำเนินธุรกิจผลิตผนังคอนกรีตสำเร็จรูป และผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูปได้อย่างมั่นใจ บนพื้นฐานของการลดการพึ่งพาแรงงาน และลดระยะเวลาการก่อสร้าง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้รับเหมา และผู้พัฒนาโครงการบ้าน แต่ยังคงประสิทธิภาพในการส่งมอบสินค้าที่ได้คุณภาพภายใต้ระยะเวลาที่กำหนด
ถ้าลูกค้ามีธุรกิจแผ่นปูนอยู่แล้วมีอยากแนะนำเลยว่าอยากให้ทำลองมาสนใจธุรกิจนี้ดูมันเป็นธุรกิจที่ต่อยอดแผ่นปูนของเราแล้วมันต่อยอดธุรกิจที่มีกำไรมากขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะเติบโตกับทางธุรกิจนี้ไปอีกถึงลูกถึงหลาน
วันนี้ถ้าใครเคยทำธุรกิจคอนกรีตผสมเสร็จผมว่าเราสามารถที่จะเริ่มสเกลนะครับในเรื่องของ cost ในการลงทุนเนี่ย ไม่ได้แตกต่างกันเลย ใครก็ตามแต่ที่ไม่มีความรู้ทางด้านวิศวกรรม ก็สามารถที่จะเริ่มทำธุรกิจนี้ได้ ขอเพียงแค่ใจรัก เราก็จะมีทีมที่เข้าไปช่วย support นะครับแล้วให้คำแนะนำก็จะสามารถเริ่มทำธุรกิจได้ ครับ